มาครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนส่งท้าย
ครับ <laughs>
ผมเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจาก hokkaido รอบ2คุณธีระครับ
อืม
ก็ไปรอบ2มาเนี่ยก็ไปร่วมงานใหญ่งานสำคัญที่สุดของ hokkaido ประจำปีเขาเรียกว่างานเทศกาลหิมะเมืองซัปโปโร
ครับ
ขณะเดียวกันงานนี้ซึ่งจัดมาเป็นปีที่64นะครับ
อืม
กว่าครึ่งศตวรรษเขาก็ยังมีงานการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติ
อืม
ก่อนอื่นเนี่ยไปชมสีสันไฮไลท์ก่อนดีไหมครับกับ MV เพลงนี้
อ่ะเชิญฮะ
I Love Sapporo
好きです札幌、好きですあなた、好きです札幌、好きです誰よりも。雪の重さに耐え抜いた耐え抜いたライラックの小枝に花が咲く頃、爽やかな風とともに訪れる恋の気配に振り向けば緑に映える赤レンガ。好きです札幌、好きですあなた、
ช้างวาดรูปในหลวง
好きです札幌、好きです誰よりも。
นั่นแหละครับ เป็นไงฮะคุณธีระครับ
อื ม
ไฮไลท์สีสันของงานเทศกาลหิมะเมืองซัปโปโรครั้งที่ 64 ใช่ครับเพราะในงานนี้เนี่ยเขาจัดมา40
ที่คนไทยไปคว้าแชมป์มาใช่ไหม
ครั้งในงานเทศกาลหิมะนะครับคือการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติ
อืม ครับ
ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยถือว่า Amazing Thailand เป็นอย่างยิ่งครับคุณธีระครับ
อืมอืม
เพราะว่าบ้านเราเมืองเราเนี่ยร้อยวันพันปีไม่เคยมีหิมะเขาแล้วครับ <laughs> แต่คิดดูฮะไปแกะสลัก
แต่เราไปชนะ
ชนะเมืองหิมะทุกเมืองทั่วโลกคิดดูแล้วกันฮะ
แกะสลัก อือหือ
นี่คนไทยนี่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งเดี๋ยวมาไล่เรียนดูฮะเริ่มจากอันนี้ก่อนฮะอันนี้คือความภาคภูมิใจสูงสุดของประเทศไทยที่ทางเทศบาลซัปโปโรเมืองหลวงของจังหวัด hokkaido เขามอบให้เรานะครับ
นี่
คือการแกะสลักหิมะเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร
อือหือ
ดุสิตวรารามครับ
ครับ
ดูฮะอยู่ข้างๆทำเนียบรัฐบาล
อืมอืม
นะครับเขาแกะจำได้ไหมที่ผมไปเมื่อรอบที่แล้วเมื่อ3 สัปดาห์ก่อนนะฮะ
เขายังไม่ได้แกะ
อันนั้นเป็น before ก่อนจะแกะนะครับก็จะเห็นว่าเบื้องหลังเนี่ยกว่าจะมาถึงวันเทศกาลหิมะที่เห็นสวยงามอลังการเนี่ยแล้วเขาก็จงใจสรรสร้างมอบเป็นเครื่องบรรณาการสานสัมพันธ์มิตรภาพธุรกิจการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับซัปโปโรครับ
อืม ครับ
อันนี้ท่านทูตไทยประจำกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
นี่ฮะท่านทูตนราธิปนะครับนี่ฮะท่านก็มาร่วมเป็นเกียรติแล้วก็มาร่วมในพิธีเปิดตลอดจนพิธีส่งมอบนะฮะอาคารหิมะแกะสลัก อุโบสถวัดเบญ
อืมอืม
ในฐานะตัวแทนประเทศไทยด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกเหนือจากคณะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำทีมโดยที่เห็นในภาพครับคุณสุรพลเสวตเสรณีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งงานนี้เนี่ยได้หลายสิ่งหลายอย่างระหว่างมิตรภาพความสัมพันธ์ตลอดจนเศรษฐกิจการค้าการขายโดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยว
อืมอืม
ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นซึ่งครั้งนี้เจาะลึกไปที่เหนือสุดของเขาคือจังหวัด hokkaido ฮะ
ครับ
ที่เห็นในภาพนี้ก็คือท่านนายกเทศมนตรีนะครับเมืองซัปโปโร
อืม
นะครับนี่ฮะสุขุมพันธ์เมืองซัปโปโรครับ <laughs> คุณคล้ายๆกันไหมครับเนี่ย <laughs> นี่นะฮะผู้ว่าเมืองซัปโปโรเขา
ของเขา4 ปีเลือกทีแบบเราอะ
เหมือนกันเลยเขามาจากการเลือกตั้ง
เหรอ 4 ปีเลือกทีแบบเรานะ
และผมสังเกตผมรู้แล้วว่าคนนี้เป็นผู้ว่าแน่นอนเพราะว่าพูดยาว
<laughs>
<laughs> พูดยาวกว่าใครเลยและไม่ต้องดูสคริปต์ด้วย
เออ ตรงนู้น ตอนแรกไม่รู้ว่าใคร
ตอนแรกไม่รู้ว่าใคร
พอรู้ว่าพอพูดยาว
พูดยาวๆแล้วโฮย่าโชอาริกาโตโกเซมัสอะไรเงี้ยโอ้ชัวร์แล้วเป็นนักการเมืองแน่นอน
ๆต้อง ผู้ว่าแน่ <laughs>
ผู้ว่าแน่นอน <laughs> เดี๋ยวดูฮะเขาก็มีกองวงดุริยางค์เกียรติยศนะครับมาบรรเลงเพลงเกียรติยศให้กับประเทศไทยนะครับ
ครับ อืม
โดยทางการท่องเที่ยวแล้วก็ทางคณะทูตของไทยนะครับดูฮะท่ามกลางบรรดาผู้บริหารของ hokkaido ตั้งแต่ผู้ว่า hokkaido เป็นผู้หญิงนะครับ
อ๋อคนนี้ป่ะฮะ
อันนี้มาดามท่านทูตนะอันที่คนกลางนี่มาดามท่านทูต
เออ
ฮะพี่บีนี่นะฮะนี่ดร.สรจักรเกษมสุวรรณก็ไปนะฮะในฐานะเป็นดีการบินไทย
ไปด้วย ครับ
เพราะว่าการบินไทยเนี่ยเพิ่งเปิดเที่ยวบินบินตรงนะครับจากกรุงเทพมาซัปโปโรเลยเนี่ยเมื่อสักปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
อืมนี่
สมัยก่อนจะไปที่นี่ยากมากนะครับต้องไปต่อที่นาริตะบ้างไปต่อที่โอซาก้าอันนี้น้องโบลิ่งครับ
มิสไทยแลนด์เวิลด์
อันนี้นางสาวไทยฮะนางสาวไทยครับน้อง
นางสาวไทย เขามีหนาวนั่นน่ะ
ก็ต้องทนครับ <laughs> เพื่อมิตรภาพอันเก่าแก่กว่า 120 ปีระหว่างไทยญี่ปุ่นน้องโบลิ่งแทบช็อกเลยครับ
เออ
อุณหภูมิตรงนั้นลด-5นะครับ
อือหือ
อันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ผมไปในวันที่ 4 ก่อนที่เห็นในภาพวันที่ 4 วันที่เขามีพิธีส่งมอบพระอุโบสถให้
ครับ
เป็นทางการนะครับโดยนายกเทศมนตรีเมืองซัปโปโรมามอบให้นะฮะเป็นสานสัมพันธ์มิตรภาพไงฮะแล้วก็มีการลงนาม
อืม
MOU ความ ร่วมมือกันทางยุทธศาสตร์การท่องเที่ยว
ครับ
ระหว่างไทยกับซัปโปโร
อืม
เพราะว่านอกเหนือจากเราจะมีเนี่ยผู้ว่าซัปโปโรเนี่ยผู้ว่า hokkaido ฮะนี่มาจากการเลือกตั้งนะฮะ
ผู้ว่า hokkaido
ผู้หญิงอะใช่ใช่
มีผู้ว่า hokkaido มาด้วยเหรอ
ใช่ฮะเขาคือจังหวัดเขาเนี่ยคือจังหวัด hokkaido แต่เมืองหลวงของจังหวัดนี้เนี่ยคือซัปโปโร
อ๋อจังหวัด hokkaido เมืองหลวงคือซัปโปโร
ใช่ ใช่ฮะแต่ว่าถ้าเกิดจะมองในแง่ของชั้นหรือว่า power ทางการเมืองเนี่ยนายกเมือง จะเจ๋งกว่าเพราะว่าเขาเป็นเมืองหลวงเหมือนกรุงเทพอย่างเงี้ย
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ
อืมอืมอืม
นี่ฮะแต่เขาก็สามารถทำงานประสานสอดคล้องแบบร้อยรอยต่อเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ดูนโยบายเมืองไทยมาหรือเปล่านี่ฮะแล้วบอกนี่มหานครแห่งความสุขซัปโปโรไม่แพ้กรุงเทพนี่นะฮะนี่นายกเมืองเขานี่นะฮะ
ครับ
นี่นะฮะก็มีการส่งมอบมีการลงนาม MOU ความร่วมมือทางการค้าการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวผู้ว่าเขาฮะ ผู้ว่าหญิง
อืม
hokkaido ด้วยฮะน่ารักคิคุอาโนเนะไหมฮะ นี่แหละฮะนี่นายกเมืองเขานี่นายกเมืองฮะ
แล้วนี่ นายกเมือง hokkaido
ใช่ฮะ และไฮไลท์เนี่ยนอกเหนือจากพิธีเปิดซึ่งงานเนี่ยเขาจะหมดวันนี้นะครับ งานเทศกาลหิมะเขาเนี่ยฮะ
วันสุดท้ายวันนี้เหรอ
ใช่ฮะคือครึ่งปีเนี่ยของซัปโปโร hokkaido เนี่ยจะเป็นเมืองหิมะ
อืม
เขาจะหนาวหนักหนาวนานครึ่งปีเลยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมทางการเกษตรเพราะว่าแต่เดิมรากฐานเขาเนี่ยคือเมืองเกษตรกรรมนะครับ
อืมอืม
เขามีข้าวมีนมมีเนื้อมีอะไรเงี้ยนะฮะมีพืชผักผลไม้มีชื่อเสียงมากๆเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเกือบจะเป็นศูนย์เลยฮะเพราะหิมะตกเต็มพื้นที่เลยครับ
ครับ อืมอืม
เขาก็เลยแปลงวิกฤตเป็นโอกาสเนี่ยเมื่อ 64 ปีมาแล้วนะครับเพราะครั้งนี้จัดมาครั้งที่ 64 เอาธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยมาชดเชย การขาดหายไปของรายได้ทางการเกษตรช่วงหน้าหิมะตกฮะคุณธีระครับ
อ๋อ
เหมือนบ้านเราเนี่ยถ้ามีภัยแล้งเนี่ยก็เอาการท่องเที่ยวมาช่วย
เออใช่ใช่ใช่
ของเขามีภัยหนาวขนาดหนักเขาหนาวหนักกว่าเราหลายร้อยเป็นร้อยเท่านะฮะเอาการท่องเที่ยวมาช่วย
ก็เอาการท่องเที่ยวมาช่วย เพราะพืชผลเกษตรเสียหายไปหมดแล้ว
ถูกต้องครับมันทำไม่ได้ตอนนี้เขาเอาการท่องเที่ยวมาบุกหนักเลยนะครับ
อืมอืม ครับ
เขาถึงมาให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากเพราะว่าบินตรงแล้วไงฮะ
อืม
เขาก็หวังเรามากเราก็หวังเขามากเหมือนกันฮะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันแบบวินวิน มันจะยั่งยืนยาวนานดีคุณธีระฮะพอได้ทั้งสองฝ่ายไงฮะ
อืม ครับ
นี่แหละครับดูฮะแล้วดูวันเปิดเนี่ยแข็งกันไปหมดเลยครับ
โอ้โฮ
ไอ้เขาไม่หลับเพราะเขาเคยชินไงเราเนี่ยโอ้โห ผมละเห็นใจผู้ว่าและรองผู้ว่าประกิตพิริยเกียรติเนี่ยนะฮะ ผมรู้สึกจะไม่ได้ใส่หมวกขึ้นไปอ่ะกาโชว์
ชุดนี่เสร็จแล้วมันก็จะเปียกๆชื้นๆใช่ไหม
มันก็ไม่ฮะมันดูนี่ผู้ว่าใส่หมวกเลยฮะดู
ฮะ
ใส่หมวก มันก็ไม่มันหิมะมันแข็งฮะ
เออ
มันแข็งเกินกว่าจะเป็นน้ำอ่ะ
เหรอ
มันก็จะแข็งนะฮะเขาจะปัดปัดปัดเอาฮะ
เหรอ
แต่เกิดเข้าไปห้องที่มีฮีตเตอร์อาจจะเป็นน้ำได้เพราะมันจะละลาย
ละลายอ๋อ
ใช่ฮะเนี่ยดูผมอยู่ข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มแข็งก็เริ่มพูดไม่ออกปากสั่นมาปับนะฮะ อุณหภูมิวันเปิดเนี่ย-7นะครับ -7 องศา
โอ้โฮ
อ่ะไปฟังเสียงฮะระหว่างผู้ว่าการการท่องเที่ยวคุณสุรพลเสวตเสนีท่านที่ยืนเมื่อสักครู่นี้นะครับกับทางตัวแทนเมืองซัปโปโรนะครับก็คือนายกเทศมนตรีเมืองซัปโปโรคุณอุเอดะฟุมิโอะนะครับท่านจะพูดถึงมิตรภาพความสัมพันธ์โดยเฉพาะในแง่ธุรกิจการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับญี่ปุ่นโดยซัปโปโรขนาดไหนเพียงใดนะครับ
อืม ครับ
ไปชมไปฟังครับ เทศกาลหิมะเนี่ยจะมีส่วนช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นขนาดไหนครับ
タイには雪がないでしょ。ですからね、皆さん雪を見に札幌においでになるということですね。本当に僕たちも期待しておりますし、私たちもあったかい街に行きたいというですね
เขาบอกว่านะประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีหิมะใช่ไหมครับเขาเลยแน่นอนว่าคนไทยนี่อยากจะมาดูหิมะใช่ไหมครับแต่สำหรับคนซัปโปโรแล้วโอ้โหที่นี่หนาวเกินไปฮะเขาอยากไปเที่ยวเมืองไทย
気持ちがあります。
โอ้ฮะแล้วสำหรับมิตรภาพที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยกับประเทศญี่ปุ่นโดยเฉพาะซัปโปโรนะครับเขามีอะไรจะบอกคนไทยวันนี้บ้างครับ
私も行きますけども、皆さん方もぜひタイから札幌においでいただいて、もう素晴らしい自然もありますし、美味しいものたくさんありますので、ぜひおいでいただきたいと思います。
นะครับสำหรับคน hokkaido คนซัปโปโรนะฮะเราก็จะไปเที่ยวประเทศไทยเยอะๆนะครับแล้วในทางกลับกันนะฮะเราก็อยากจะขอเชิญคนไทยมาเที่ยว hokkaido ซัปโปโรเยอะๆนะครับที่นี่เรามีอากาศแล้วก็มีธรรมชาติที่งดงามมีอาหารที่อร่อยนะครับรอท่านอยู่นะครับ
โอ้สุขอยสุขอย
เป็นงานที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มาร่วมนะเป็นปีที่ 16 แล้วนะครับ
札幌雪まつりもタイ政府観光庁もいつも16 回目くらい参加したんですね。
แล้วก็ เนื่องจากว่า งานซัปโปโรเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนญี่ปุ่นเท่านั้น
うん。
แต่จะมี นักท่องเที่ยว
だからなぜか雪まつりでは、まあ、日本人だけではなく世界の全国の人が
จากทั่วโลกเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวปีกว่า 2 ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ประเทศไทยเราได้มาร่วมเนี่ยก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี
みんな訪れるんですね。だからタイはこういう雪まつりに参加したら、まあ、
นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของประเทศไทยด้วยนะครับ
タイのことも実践で。
นั่นแหละครับมิตรภาพธุรกิจการท่องเที่ยว
อืม
อันมั่นคงยั่งยืนจากนี้ไประหว่างไทยกับซัปโปโร
ครับ
ปีที่แล้วญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย1,300,000 คน ปีนี้เนี่ยคาดว่าจากซัปโปโรบินตรงไทยซัปโปโรนะฮะจะเพิ่มเป็นอย่างน้อยเนี่ย1,400,000 คนน่าจะได้เห็นตัวเลขมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป
โอ้ 1.4 ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
ส่วนแชมป์โลก 5 สมัยชาวไทยที่ไปประกาศศักดาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ด้วยการทำ Amazing Thailand
อืม
ไม่เคยมีหิมะแต่ชนะประเทศหิมะทุกประเทศทั่วโลก
อืม
แกะสลักหิมะรูปช้าง วาดภาพ
ครับ
นะครับจะเป็นอย่างไรวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้มาชมกันต่อครับคุณยายครับ
ครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ